บ่ อีบ่ หิวแล้วบ่ จะไปหาหญ้ามาให้กิน ทุกคนนอนอยู่กะ จี้จี้เนาะ ฟังหน่อย สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ตอนนี้ท่าน ได้อยู่กับช่องสวนสวรรค์สตอรี่เนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ เฮาสิมาตัดหญ้าเนเปีย ให้ งัวให้ควายเนาะครับเนาะ คือเก่าล่ะครับ พี่น้อง หญ้าเนเปียเฮาสิตัดกะ ไปเบิ่งครับ พอดีครับ บ่อ่อน บ่แก่จนเกินไปเนาะ ตัดแล้วเฮาก็สิเอามาสีให้งัวควายคือเก่าล่ะครับผม เนาะ เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ ไปเบิ่งกันครับ ครับพี่น้องเฮาสิใช้เครื่องตัดหญ้าเนาะครับเนาะ เป็นเครื่องสะพาย สะพายเวียงเนาะครับเนาะ ไปตัดหญ้าเนเปียกันครับ เพราะว่าถ้าสิใช้เกี่ยวเกี่ยวเอา มันก็ คงสิบ่ทันกิน นี่ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าเนาะครับเนาะของเฮา ที่จะเอาไปตัด หญ้าเนเปียกันเนาะครับ พี่น้อง เบิ่งใบตัดเด้อครับเด้อใบตัดก็สิเป็นแนวนี้นะครับ เป็นใบแต่งครับ อ่า ซึ่งก็ เอาไปแต้มนะครับเนาะ ไปแต้มเหล็ก เป็นแขวนะครับเนาะ คล้ายๆเลื่อยวงเดือนเนาะครับ ซึ่งเวลาตัดหญ้าแล้วก็สิ มันบ่ฟ้งครับพี่น้อง ก็ถือว่าตัดตัดง่ายสะดวกนำครับ ก็ถือว่า ใช้ดีอยู่ครับ ใบนี้ผมก็ก็ใช้ประจำใช้เรื่อยครับ ไปเฮา เอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดหญ้ากันเลยครับ ครับพี่น้อง เราก็ ตัดหญ้า ขาดแล้วนะเนาะ บัดตอนนี้เราก็สิได้เก็บหญ้าครับรวบรวมหญ้า เอาไป เข้าเครื่องสับหญ้าครับผม นะครับ หญ้าสิออกมาก็ต้องก็ต้องเป็นจั่งซี้ล่ะครับ พอดีถ้าเร่งเครื่องแรงมันก็ ละเอียดนะครับถ้าเร่งเครื่องค่อย หญ้าก็สิหยาบนะครับ นี่แหละครับหญ้าที่สีออกมาครับพี่น้อง นี่เครื่องสับหญ้าเขาเด้อ นี่ถุงมือ เครื่องสับหญ้าต่อใส่ รถไถนาคูโบต้าเนาะครับเนาะ ก็ตามสภาพแล้วครับ <laughs> รถไถนาก็ เก่าแน่ ใช้งานมาโดนแล้วครับ ถือว่า เกือบยี่สิบปียี่สิบปีเลยก็ว่าได้ อ่ะเฮาเบิ่งหญ้าเฮาครับหญ้าเฮาที่สี ออกมาที่สับออกมาเนาะครับเนาะ พอดีครับ ส่ำนี้ล่ะ งัวควายเขา เขามักกิน หญ้าพอดีครับผม ไปขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิ เอาหญ้าไปให้งัว ควาย ก็ กินดีอยู่ครับ หญ้าสับ อันนี้ก็ ควายเนาะครับเนาะ เขาก็กินดีคือกัน กินง่ายเนาะครับเนาะหญ้าสับก็กินง่าย สับให้เขากิน เขากินง่าย